ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาว
เสคะ ท่านจะไม่เมตตาอะไร บ้างเลยเหรอคะ เค พี ที ก็เคยช่วยงานท่านไว้เยอะแล้วนะคะ พอดีดิฉันก็ไม่มีใครจะพึ่งอีกแล้วล่ะค่ะถ้าไม่งั้นก็คงจะไม่มารบกวนท่านหรอกค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ ค่ะ ขอโทษนะคะที่โทรมาในเวลานี้ ค่ะ
มีแขกมาขอพบค่ะ เขาให้นามบัตรมาด้วยค่ะ
อรพันธ์เอ็มหยาง ใคร
เขาบอกว่าเขามาขอพบเรื่องคดีของคุณต้นนะคะ
พยานของต้น สวัสดีค่ะคุณอรพันธ์ใช่ไหมคะ อ่า เราเคยรู้จักกันไหมเนี่ยหน้าตาคุ้นๆนึกไม่ออกจริงๆ
เราเคยเจอกันมาก่อนค่ะ
นั่นน่ะสิชื่อก็คุ้นหน้าก็คุ้น อขอโทษทำธุรกิจอะไรคะ
ดิฉันเปิดร้านอาหารไทยอยู่ต่างประเทศค่ะ มีหลายสาขา คุณหญิงอาจจะเคยไปมาบ้างค่ะ
อืมเป็นไปได้นะคะ อืมแต่ว่า ดูคุณยังสาวอยู่เลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ แต่คุณหญิง ดูแก่ไปมากนะคะ
<coughs> อ่า หนูย่านางบอกว่า คุณจะมาเป็นพยานให้ตาต้นตาต้นอุปการนะคะ ตาต้นเนี่ยเป็นคนหนุ่มที่มีอนาคตไกลมากนะคะ เขาไม่น่าจะต้องมารับผิดในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำผิด ถ้าเผื่อว่าคุณช่วยเทพสถิตครั้งนี้จะถือเป็นบุญคุณมากทีเดียวแล้วก็หวังว่าดิฉันคงจะมีโอกาสได้ตอบแทนคุณบ้างในโอกาสหน้านะคะ เเพราะว่าตาต้นเนี่ยเป็นทายาทคนเดียวของเทพสถิตเลยค่ะ
คนเดียวเหรอคะ
ค่ะ คนเดียวเลยค่ะ
น่าแปลกนะคะ คุณหญิงคงจะลืมอะไรไปบางอย่างมั้งคะ อุปการเป็นแค่หลาน แต่ท่านยังมีลูกชายอีกคน ลูกชายแท้ๆของท่าน ที่คุณหญิงเคยสัญญาว่า จะให้เขามีสิทธิ์และศักดิ์สมฐานะทายาทเทพสถิตทุกอย่าง แต่ตอนนี้ ทายาทคนนั้นน่ะต้องสมซานออกจากบ้านหลังนี้ ไม่ต่างอะไรกับแม่เขาเลย
นางออน โอ้ยกล้าดียังไงที่จะมาที่บ้านฉันเนี่ยฮะ
จะไล่ดิฉันเหรอคะคุณหญิง อย่าลืมสิคะ ว่าดิฉันไม่ใช่นางอ่อน ที่คุณหญิงจะจิก จะไล่ออกจากบ้านหลังนี้เหมือนหมูเหมือนหมาโดยที่ไม่สนใจว่ามันจะไปซมซานอยู่ที่ไหนอะ ก็เอาสิคะ เพราะว่าตอนนี้ดิฉันเป็นคนเดียว ที่จะช่วยอุปการหลานชายของคุณหญิง ให้หลุดจากคดีนี้ หรือว่าเป็นฆาตกรไปตลอดชีวิต
แต่ฉันไม่ได้ไล่แก แกยอมออกจากบ้านนี้ด้วยตัวของแกเอง
ค่ะ ดิฉันโง่เอง โง่ที่หลงเชื่อคำพูดผู้ดีอย่างคุณหญิง ว่าจะเลี้ยงทยาวัฒน์ ในฐานะทายาทของเทพสถิตคนหนึ่ง แต่ในเมื่อเทพสถิตไม่ยอมรับทยาวัฒน์ ก็อย่าหวังเลยค่ะ อย่าหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากดิฉัน ที่เป็นผู้หญิงบ้านนอกให้เสียเกียรติของคุณหญิงเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปส่งข้าวส่งน้ำอุปการเทพสถิต หลานชายคนเดียวในคุกด้วยก็แล้วกันนะคะ
ก็ได้ ฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันสัญญาไว้ ฉันจะโอนบ้านหลังเล็กให้ทยาวัฒน์
ขอบคุณมากค่ะที่กรุณา แต่ดิฉันคิดว่าดิฉันหาบ้านให้ลูกชายดิฉันที่ดีกว่านี้ค่ะ
แล้วไง แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง จะให้ฉันไปกราบแก จะให้ฉันไปกราบทยาวัฒน์หรือยะ
ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ดีสิคะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะคุณหญิง ที่ดิฉันต้องการจากคุณหญิง คือการยอมรับทยาวัฒน์เป็นทายาทที่แท้จริงของเทพสถิต ไม่ใช่ทำเหมือนกับเขาเป็นกาฝาก ที่คุณหญิงทำกับเขามาตลอดชีวิต ความจริง มันก็ไม่ยากอะไรนะคะคุณหญิง ถ้าคุณหญิงนึกถึงอนาคตของอุปการ
ฉันต้องทำอย่างไรบ้าง
และคุณหญิงจะทราบเองค่ะ สวัสดีค่ะป้าสาย
สวัสดีจ้ะ เอ๊ะ เราเคยรู้จักกันเหรอจ๊ะ
หนูออนไงจ้าป้า
ออน
จ้ะ
ฮะ ออนเหรอ
ป้าจ๋าหนูขอบคุณป้ามากๆเลยนะคะ ที่ดูแลธัญวัฒน์อย่างดี หนูจะไม่ลืมบุญคุณป้าเลยจ้ะ
แล้วแกกลับมาทำไม
กลับมาสะสางเรื่องเก่าๆค่ะ
บุญคุณที่ฉันมีต่อแกเนี่ย จะลบล้างเรื่องเก่าๆไม่ได้หรือยังไงฮะ
มันคนละส่วนกันนะจ๊ะป้า
แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลยนี่นะ
ถ้าคุณหญิง เมตตาระยาว่าสักนิดหนึ่งเศษเสี้ยวของป้า หนูก็จะพอทำใจรับได้ แต่ป้าก็รู้นี่จ๊ะ ว่าเขาทำยังไงกับเราสองคนแม่ลูกบ้าง
แต่เธอรู้ไหม ว่าลูกชายของเธอน่ะพูดกับฉันว่ายังไง ทายวัฒน์เขาบอกว่าเขาไม่คิดที่จะแก้แค้นคุณหญิง เขาไม่อยากจะเอาไฟน่ะสุมเข้าไปไว้ในใจของเขาเพราะไฟน่ะมันจะเผาผลาญตัวเขาเอง
หนูไปก่อนนะจ๊ะ วันหลังหนูจะมาเยี่ยมป้าใหม่
อืม
ดีค่ะ
คุณยายขา
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้พิงเอาขนมมาฝากคุณยายกับคุณป้าด้วยนะคะ
โอ้ยขอบใจมากเลยลูก แต่ว่าคุณป้าเขาไม่อยู่หรอกนะ ออกไปทำธุระข้างนอก
อืม
ก็จะอยู่ก็แต่พี่นางนั่นแหละ
อืม
เออมาก็ดีแล้ว เดี๋ยวอยู่ทานกลางวันกับยายด้วยกันนะ
เราคงอยู่ไม่ได้ค่ะคุณยาย
คือเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยม ในต้นด้วยกันนะครับ
โอ้ ไปทำไมทุกวันก็ไม่รู้
อ้าว คุณธยาวัฒน์
คุณนาง สวัสดีครับ
พลิงมาด้วยเหรอ
ค่ะ
ดีเลย วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยอ่ะ ฝากคุณยายด้วยนะจ๊ะ
แต่ว่าพิงอยากไปเยี่ยมคุณอุปการด้วยนี่คะ
อืมงั้นเดี๋ยวไว้ ไว้คราวหลังก็ได้นะครับวันนี้เนี่ยอยู่เป็นเพื่อนคุณยายก่อนแล้วเดี๋ยวขนมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปฝากให้นะครับ ไปเลยครับ
ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ
ไปเถอะลูก
บายจ้ะ
อุ๊ยอ๋อครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่ได้ครับ
ซื้ออะไรต่ออะไรเนี่ย เออพ่อเราน่ะเขาอาการดีขึ้นบ้างไหม คลิง
ค่ะ
ยายถามว่าพ่อเราน่ะอาการเขาดีขึ้นบ้างไหม
ก็ตั้งแต่กลับจากหัวหินก็ดูสดชื่นขึ้นนะคะ แต่ยังไงแล้ว พริ้งก็ทราบค่ะ ว่าพ่อต้องอาการแย่ลงเรื่อยๆ
อืม อะไรมันจะโชคร้ายทั้งผัวทั้งเมียแบบนี้นะ เออพิงเอ้ยนี่เราน่ะเป็นแม่ครัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ ทำอาหารให้ยายชิมหน่อยได้ไหม
แล้วคุณยายอยากทานอะไรล่ะคะ
ยายอยากทานอะไรเหรอลูก อยากทาน ผัดไทยดีไหมลูก
ได้ค่ะ
เอ๊ะแต่ไม่เอาดีกว่าผัดไทยนี่เครื่องเขาอะไรต่ออะไรมันยุ่งยากไปหมด เปลี่ยนเป็นอะไรดีนะ เปลี่ยนเป็น ข้าวคลุกกะปินั่นแน่ดีเลยนี่ของโปรดของตาพายเขาด้วยนะลูก
อ้าวแต่ เอาของโปรดของคุณยายด้วยสิคะ
ของโปรดของยายเหรอลูกยายทานได้ทุกอย่างที่เป็น
ไม่ได้ร้องไห้เพื่อเธอ ไม่ได้เสียใจเรื่องเธอ แค่ไม่มีเธอ